สวัสดีครับคุณผู้ชมมาแล้วนะครับกับการรายงานข่าวที่ใหม่สดตรงทุกวันในช่อง เอ็น เอส พี หนึ่งเก้าแปด กับข่าวดีในวันนี้นะครับอีกครั้งของน้องลีโออธิปสำหรับข่าวดีในวันนี้นะครับจากการอัปเดตและแจ้งในเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาก็จะมีใจความดังนี้นะครับสิ้นสุดการรอคอยวันนี้แล้วนะคะกับเพลงมาลัยจากน้องลีโออธิปวันที่อยู่ไกลกันทำให้เรียนรู้ว่าทุกเวลาที่อยู่ด้วยกันนั้นมีค่ามากแค่ไหนติดตามรับฟังและรับชม Official เอ็ม วี พร้อมกันคืนนี้หนึ่งทุ่มตรงทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด และนี่ก็คือข้อความจากการอัปเดตข่าวดีจากต้นสังกัดของน้องลีโอนะครับกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของน้องลีโอที่คุณผู้ชมจะได้ชมพร้อมกันในวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับและข่าวดีต่อไปจากเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยเช่นกันนะครับในการแจ้งข่าวดีให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ทราบกันทั่วถึงนะครับในการร้องเพลงคู่ของสองหนุ่มที่มาตามคำเรียกร้อง Meet and Greet Leo Focus ในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่งจะมีราคาบัตรในการรับชมเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับและจะมีจำนวนจำกัดส่วนรายละเอียดและสถานที่ติดตามรับชมรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับและ เอฟ ซี แฟนคลับตัวจริงของสองหนุ่มลีโอและโฟกัสจะต้องไม่พลาดนะครับหรือจะลงชื่อใต้คอมเมนต์ในเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับหากมีข่าวสารใหม่ๆทางช่องของเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมในครั้งต่อไปนะครับหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่สดตรงทุกวันติดตามได้ใน เอ็น เอส พี หนึ่งเก้าแปด และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆสวัสดีครับ